นางเอกสาวนักบู๊ Jija Yanin ได้ออกมาเปิดใจยอมรับว่าตอนนี้ตนตั้งท้องได้ประมาณ 5 เดือนแล้ว กับสามีหนุ่มเอเดรียนผู้ช่วยผู้กำกับหนังต้มยำกุ้งภาค 2 ซึ่งเป็นน้องชายของนักร้องสาวพาเมล่าเบลเดน โดยปิ๊งรักกันในกองถ่ายเรื่องนี้ และได้แต่งงานกันแบบเงียบๆไปเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
จริงๆก็คือไม่ได้ปิดอะไรค่ะใช้ชีวิตตามปกติแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันยังไม่เหมือนกับว่าไม่ถึงเวลาไม่ถึงช่วงที่ว่าเราจะต้องออกมาบอกก็คือ ก็ตอนนี้ก็มีน้อง4 เดือนเข้า5 เดือนแล้วค่ะก็เป็นเรื่องน่ายินดีแล้วตรงนี้ก็คือแต่งงานแล้วค่ะตอนนี้ครับ
แต่งงานแล้ว
คือแต่งงานกับพี่เอเดรียนเบลเดนค่ะพอถ่ายหนังเสร็จปุ๊บแล้วพอรู้ว่ามีน้องก็เลยใช้ชีวิตปกติไปเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ออกมาบอกอะไรอะไรเงี้ยค่ะน้องมาเติมเต็มชีวิตเราแล้วทุกอย่างสมบูรณ์เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ขึ้นนะคะประมาณต้นเดือนหน้าจะรู้แล้วค่ะว่าน้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคือน้องลูกแข็งแรงพร้อมแล้วเนี่ยจะกลับมาทำงานต่ออะไรเงี้ยค่ะรู้ไหมอันนี้ต้องรอดูสภาพร่างกายอีกทีนึงแต่ว่าต่อไปก็คงจะเป็นงานอะไรคงรับหมด <laughs> เพื่อลูก <laughs> ดูไม่นึก